สอง
อุ้ยแมปสวยว่ะ
เฮ้ยแบบ ไอ้เหี้ยไม่พูดคำเดียวกูเลยเอ้ยมึงก๊อปกูปะ
ปัง
อ้าวไอโดนยืนนิ่ง
ไอ้เหี้ยพูดมากไอ้สัตว์
กูยืนแทงไอ้โดน
เอ้ยยา ซุปเปอร์ฮีโร่
เบบี้ต้องเฮิร์ตมี
แล้วมันด่าอะไร
ไอ้กองนั้นตายหมดเลย ไอ้กองนั้นโดนกูหมดเลยอ่ะ เอ้ย
วิ่งหนีเลย เนี่ย
Baby don't hurt me
ไอ้เหี้ยอยู่
กูหลบเลย
ไม่อยู่ไหนกันวะ
กูหลบเลยชาร์จของแบบ
เออไวรัสไวรัสไอ้เหี้ยไวรัสไวรัสโคโรนาไอ้สัตว์กูก็มีนะเว้ย
ไวรัสโคโรนา
เออเดี๋ยววะ
ยังกระโดดไม่ได้
เจ๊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 
เออ
เจ๊โอ้ยครบแล้วสินะ อืมไอ้กองกองนั้นน่ะ ไอ้ออกกันก็ได้เออ
ปัญญาอ่อนไอ้สัส
ไทม์เอาไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไทม์เอาไงไอ้ไทม์
โอ้
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เก่งเหรอ
เฮ้ยทามมีมีมีของไอ้ทามมัน
มึงเป็นเหี้ยอะไร
กูกูฆ่าไอ้
ของ
เหี้ยอือ
เหี้ยไทม์ก่อนเลยตอนแรกเนี่ย
เอาเอฟนิ่ง
เหี้ยคนไอ้
ไอ้เว้ย คนตีนไอ้เ
เหี้ยชาคนมึง
เอา
หี้ย
นี่
เอาไอ้ทามเอาไอ้ทามเอาไอ้ทาม
คนตีนไอ้ควายคนตีนไอ้สัตว์
เหี้ยอะไร
เอาเอาเหลือแต่ชุดน้ำตัวไม่ได้
เออเน็ตเน็ตกูเหี้ย
มึงเข้าเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยรอรอปีหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยมันยังไม่จบกูอยู่วะไอ้ไทม์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้มึงหายไปไหนวะเมฆ
มาดิ
ไอ้ยกูขอไอ้ไทม์ไม่พูด
กูกูแม่งแหลกแล้ว
มาดิ
เดียว
กูวาร์ปได้เหี้ย
โอ้ยบอสมึงเห็นแล้วสินะ
เฮ้ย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 
มาดิ
บอสมึงเงียบๆไว้
อย่าไปใกล้ตังอย่าไป
มาดิ
เงียบไว้
ใกล้ตังอย่าไปใกล้ตัง
ไอ้นี่มันเปิดเผยวะ
เหี้ย มามาใครก็ได้ตอนเนี้ยมึงมาดิ
อย่าไปใกล้ตังอย่าไปใกล้ตัง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้แม่โดนเผา
อืม
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมลูก
พ่อมึงตายเหรอ
มันเปิดเผย
ไอ้เหี้ยอะไร
มันไม่เงียบปากก็ต้องตาย
พ่อมึงตายเหรอ
อืม
ไม่เงียบก็ต้องตาย
มึงเผากู
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยตีดี
ไอ้เหี้ยเหี้ยเอฟไอ้ควายเหี้ยไอ้สัตว์
อือ
เหี้ยไปควาย
เออ
เหี้ย
แล้วไปด่ามันทำไม
ฆ่ากูไอ้เหี้ยกูกำลังจะฆ่าไอ้เหี้ยทาม
อืมอยากตาย
กูหมดแม็กแน่ๆเลยไอ้เหี้ยเอฟไอ้เหี้ยมึงไปเชี่ยอะไรวะฮะ
มึง
มีคนยิงด้านหลัง
เหี้ยหมดแม็ก
เชี่ยเลย
เหี้ยกูหมดแม็กเหี้ย
นี่ไงเหี้ยเชียวกระท่ากูไอ้เหี้ยเออ
มึงไอ้สัตว์ เหี้ยหมดแม็ก เหี้ย
โคตรควายเหี้ย
ยาอ่อนชิบหายเลย ยา
ไอ้ข้าไม่โง่
ไอ้ตาไม่โง่
เหี้ยนี่คน
กู
เหี้ยมึง
หยุดไม่
ต้องการกูต้องการ
กูหมด
เหี้ย
อะไรอะไรกูใส่เสื้อกั๊กเอา
เหี้ยอืมอืมอืม
โอ้
เอาเอาใส่เสื้อกั๊ก
อะไรใคร
หมดแหละไอ้เหี้ย
ใครมัน ใครมันเอาเหี้ยอะไรมาใส่กูวะ
ยิงหมด
โดนกูระเบิดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ท่านประธานคนนั้นไอ้อ้วนนั่นน่ะ
ไอ้ตังไอ้ตังด้านหลังมึงอ่ะ
แม่สายลับจากฝั่งวะปึ้ง ไอ้เหี้ยของอย่างเหี้ยเลยแต่ของโคตรโกง
ไม่ อยู่ไหนกันน่ะ
มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลีย
อยู่ไหนกัน
เฮ้ย
ของกูอย่างโกงเลยไอ้เหี้ยแม่งโกงสุดๆไปเลยเฮ้ยเฮ้ยตังไอ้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 ตัง
บอก แม่งอย่างเหี้ยเลยบอสไอ้สัตว์
อุ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตีนไอ้เหี้ยเนี่ยมันต้องเจอกูสักนิดอ่ะ เฮ้ยเอ้ยคนตีนไอ้สัส
โอ้ยเมฆขอโทษว่ะชิโนกระทา
ไอ้ยีหนีเหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรมาที่เหี้ยออกตัดไอ้เหี้ยโลน
ไอ้เหี้ยแม่กูขอโทษว่ะ ไอ้เหี้ยกูจะ ชอบใจว่ะ ตัวคนตาย
ไอเอ็มมึงอยากมึงอยากเห็นทันจิโร่ปะ โอ้โหชิโนคาถา
เหี้ยวะ
ชิโนคาถา
เร็วเกินไป
เย็ดแม่คังวะใช้ปืน
โอ้
เฮ้ยออกกัด ชิโนคาถา
เฮียกูเร็วเกินไปกูไม่สามารถหยุดตัวเองได้
ชิโนคาถา
ไม่สามารถ
แล้วก็
ชิโน
หยุดตัวเองได้
ยิง
กตา
ไม่สามารถหยุดตัวเองได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผู้ใช้สแตน มึงอยากเลย
โอ้ ยจังเลยเหี้ย มึงไอ้เหี้ยมึงจะมาล้มข้างหน้ากูทำไมวะกูใส่
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยที่อยู่ด้านหลังต้นไม้อะมึงทำอะไรวะ แม่งมีผู้ชายปานสองคนไล่เหี้ย
แล้วมึง
นี่มันปัญญาอ่อน
ชิโนคาทา ชิโนคาทา
กูก็ตามแม่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ยัดแม่
ปัญญาอ่อน
อ่า
ปัญญาอ่อน
ฮิวฮิวฮิว
ปัญญาอ่อน
ไอ้ควายเหี้ยมึงอะดาบปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยยัน
เอ้ย
โอ้
เอากูตายแล้วไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
ใครวะ อ๋อไอเมกแต่ด้าน
เหี้ย
กูเองอะ
หลังมึงแต่ด้านหลังมึงอะไม่ใช่ละ เด็ดมา ไอพวกอสูร
เอาเอาตังตัง
เย้ย
หมดก่อนไอ้เหี้ย
แม่งแม่งกูบ่นคามือเลย
ไอ้เหี้ยทำไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไปไปออกกันมึงไปออกกันมึงไปออกกันมึงไปไปดิ
เหี้ยถามแม่ง แม่งเป็นวัยรุ่นเหี้ยอะไรกว่าวันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยความ ความเร็วระดับกับหัวบอสจะทำร้ายกู
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้น้องไอสมองจืด
Trust me, girl, take on you. Trust me, girl, take on you. Trust me, girl, take on you. Trust me, girl, take on you.